สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พระธรรม สอง พงศ์กษัตริย์บทที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โยสิยากษัตริย์น้อยได้เติบโตขึ้นและเขาทำการซ่อมแซมพระวิหารฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ปุโรหิตได้พบม้วนหนังสือในขณะที่กำลังซ่อมแซมอยู่และนำมาอ่านให้โยสิยาฟังโยสิยาได้ฟังปุ๊บก็รู้ว่าชนชาติยูดาห์ได้ทำผิดต่อพระเจ้าคนอิสราเอลได้หันออกไปจากทางของพระองค์เขาฉีกเสื้อผ้าออกร้องไห้ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าสำแดงการกลับใจอย่างเต็มที่พระเจ้าเลื่อนช่วงเวลาการพิพากษาอิสราเอลออกไปไม่ให้อยู่ในช่วงยุคเวลาเขาและเขาก็ทำการทำลายรูปเคารพเสาบูชาทั้งหลายสถานบูชาทั้งสิ้นรวมถึงกำจัดคนทรงและหมอดูออกไปพระคัมภีร์บันทึกอย่างชัดเจนว่าไม่มีใครเหมือนโยสิยาที่หันกลับมาหาพระเจ้าอย่างสุดใจสุดกำลังและติดตามสุดกำลังตามบัญญัติของโมเสสพี่น้องครับนี่คือเวลาที่เราจะหันกลับมาหาพระเจ้าทุกวันที่จะทุ่มเทชีวิตเรากับพระองค์นั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ